อืม มันกันไกล
แม่พันธุ์นะครับโซนนี้จะมีทั้งหมดห้าสิบเอ็ดบ่อครับซึ่งเราก็จะคัดจัดเป็นโซนนะครับถ้าเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับเราก็จะผสมพันธุ์เขาจนกว่าหนูนะครับจนออกเยอะเราก็ต้องดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งในการหย่านมเนี่ยเราก็จะแยกไปโซนด้านนอกครับเขาเรียกว่าเป็นบ่อหนูขุนต่อไปซึ่งจะเป็นสัตว์ที่ให้ผลผลิตได้เร็วฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบที่จะทำให้หนูคลอดลูกต่อเนื่องก็จะมีเรื่องของสภาพอากาศอันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ครับที่สมบูรณ์ครับสมบูรณ์มาก
ตัวน้อย
เนี่ยครับลักษณะหนูที่สมบูรณ์นะครับอันนี้เขาจะมีความใหญ่แล้วก็หนูที่จะผสมพันธุ์ได้ดีนะครับอ่าเขาจะมีไข่ที่ใหญ่นะครับดูดูดูครับนี่ครับอันนี้จะเป็นเพศเมียแล้วก็ท้องนะครับสังเกตว่ายังไงได้ท้องก็คือหนึ่ง เห็นไหมครับท้องท้องเขาเริ่มออกแล้วเขาจะมีนมมันก็เป็นองค์ประกอบว่าพ่อพันธุ์ที่เราจะมาใช้จะต้องมีความพร้อมจะต้องตัวใหญ่กับเขาอย่างเงี้ยครับฟาร์มฟาร์มของผมเป็นฟาร์มที่มีที่ปรึกษาเป็นสี่มหาวิทยาลัยแล้วหนึ่งบริษัทที่ที่กำลังทำตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าปลายเดือนนี้ทางคณะ
เนื้อหนู
นี้เป็นเป็นไก่นะครับแล้วก็เรามีลายในเรื่องของซอสผัดเผ็ดที่เหมาะกับอาหารพื้นถิ่นโดยเฉพาะกำลังเกิดขึ้นอยู่ครับ
แกะนะคะ ใช่ค่ะ ไก่ มันหนู แล้วนี้ ไออันนี้คืออะไรไอ
หนังหนูค่ะ
หนังหนู หนังหนูใส่เข้าไป แล้วอันนี้คือหนังหนูบดละเอียด
อาจารย์ขยับเอาเลยใช่ไหมคะ
เป็นก้อนได้ดี
ของผมไม่ไม่ไม่มีครับผมเป็นระบบฟาร์มปิดครับผมไม่มีอะไรเข้าแล้วไม่มีอะไรออก
ชื่อมันจะต่างประเทศนะคะ ขยับมาเลยค่ะ
พี่เขาเปลี่ยนเบอร์พี่อันไม่มีเบอร์อันนี้มาแบบ มาเลยอะ
แล้วพี่แกะพริกไทยใส่เลย
ของฝากฝากไปไม่ได้ครับ
ครับ
ไหนกดให้แน่นเห็นไหม
ค่ะ
ให้เป็นรูปตามพิมพ์ค่ะ
ดูออกมาเที่ยงหนูคิดว่าเด็กจะไปกินข้าวตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำแล้วนะคะ
คือคืออย่างเงี้ยครับคนที่ขายถ่าน
เบอร์เกอร์
ตัวนี้เป็นถ่านคาร์บอนของเขา คนแน่น อ่
มันมันจะแค่ละอุละอุอุ่นๆแล้วก็ไปผึ่งไว้ตรงนั้นนะคะ
ทารอได้เลยใช่ไหม
ไม่รู้แหละเราใช้หัวหน้าเราละ
ได้ภาพแล้ว
อันนี้ทารอได้นะ
ทาทารอได้เลยค่ะ เราใช้หัวหน้าเราละ
มี texture สวย
อืม
สีสวยสีสวย
ได้ครับ
ขึ้นเลยพี่แกมาขึ้นเลย
อ่ะเอาขึ้นเลยค่ะ เอาให้หนู
เขาหาพอดสะเก็ดขาดตลอด
หันหน้าไปทางนู้นไหมคะ
เขาทำอย่างเดียวเหรอคะทำต้องทำไงต่อเดี๋ยว
อาจารย์ครับวันนี้เรามาสอนวิชาชีพอะไรให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้ครับ
ก็สำหรับกลุ่มหนูพุกใหญ่พรหมพิรามนะคะเราก็มาสอนทำ patty ค่ะแต่เป็น patty ที่ได้จากเนื้อหนูค่ะเนื้อหนูของกลุ่มหนูพุกใหญ่พรหมพิรามก็คือตัว patty นะคะอ่าก็จะทำจากเนื้อหนูแล้วก็เอามาทำเป็นเบอร์เกอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะอ่าก็เป็นอาหารร่วมสมัยแต่ว่ามาจากเนื้อสัตว์เศรษฐกิจใหม่ค่ะ
เอาละเอากินเลย
ของหนูไปแล้วนะ
ไปแล้วจองแล้ว
อ่า
ให้ใครไม่ได้แล้วนะเนี่ย
นะครับเคี้ยวคุยเยอะเป็นไงครับรสชาติ มันกลมกล่อมไหม
อร่อย นี่จากมันต้อง
เป็นเป็นเป็นไงครับรู้สึกชีสกับแพเกือบเนื้อเนื้อ patty
นุ่มเนื้อนุ่ม
นุ่มไหมครับ
อืม
แล้วมีไม่กลิ่นหอม
อืม
ใช่
มันมันได้กลิ่นเครื่องเทศ
ใช่ใช่ครับ
ไม่มี
เป็นเนื้อหนูแบบเราทำแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็ไม่ได้ใช้เราใช้แบบเนื้อ
เป็นไงรสชาติ
รสชาติอร่อย
อร่อยก็
ทำไงต่อ
อร่อย
เดี๋ยวนะครับอืม
นี่นี่ไม่เก็บกวาดอะไร
ลงเช้าอย่างนี้
ใช่ครับคือเป็นน้ำที่เขากินเหลือเพราะว่าจุกน้ำเวลาเราเอาพวก อี เอ็ม กับน้ำตาลนี่เรื่อยแต่น้ำมันไม่มี
ขอบคุณหมอมากน้ำไม่ได้เยอะเราไปเจอกัน
ครับวิสาหกิจชุมชนของเราตรงเนี้ยเราได้เลี้ยงส่งเสริมหนูพุกมานานยังครับ
ครับสวัสดีครับมนตรีชูกำลังนะครับประธานวิสาหกิจหนูพุกใหญ่พรหมพิรามครับหนูพุกใหญ่พรหมพิรามของเรานะครับถึงวันนี้เราก็อยู่ที่สี่ปีแล้วครับเราเริ่มต้นการเลี้ยงตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาปีหกสี่ครับตอนนี้ก็ครบสี่ปีแล้วครับเรามีเครือข่ายเกษตรกรอีกห้าจังหวัดที่อยู่ล้อมรอบพิษณุโลกนะครับแล้วก็หนูพุกใหญ่เพื่อการแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆนะครับ รวมทั้งส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเป็นอาชีพทางเลือกนะครับที่เลี้ยงง่ายเรามีองค์ความรู้ต่างๆซึ่งของเราก็เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ไปแล้วก็พร้อมจะถ่ายทอดให้กับเกษตรกรแล้วก็ผู้ที่มีความสนใจนะครับผม
เราไปทำอะไรได้มั่งครับอาหาร
อ่าจริงๆต้องบอกนะครับว่าหนูนะครับเป็นเป็นอาหารที่สามารถทำทำได้ได้หลากหลายมากนะครับตั้งแต่เป็นหนูเนื้อสดแช่แข็งนะครับหนูอบโอ่งน้ำพริกหนูย่างเป็นเนื้อหนูอบแห้งหนูผัดเผ็ดกึ่งสำเร็จรูปนะครับรวมทั้งวันนี้นะครับที่ทางอของมหาวิทยาลัยราชมงคล เทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับแล้วก็ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สองครับเข้ามาสนับสนุนนะครับเป็นสินค้าตัวใหม่นะครับซึ่งเป็น patty เนื้อครับแล้วก็มาใส่ในเบอร์เกอร์นะครับซึ่งจะเป็นอาหารแนว fusion food เป็นแนวรูปแบบใหม่นะครับซึ่งจะสร้างความหลากหลายทางด้านอาหารนะครับก็ใครที่มีความสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากับทางกลุ่มของเราได้นะครับ
ที่
ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า เก้า หก หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ
หรือ
เก้า เก้า สามห้าเก้าหกหนึ่งสามหนึ่ง จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เป็นของไลน์นะครับแล้วก็ที่เพจดีโคต้าหนูพุกใหญ่พรหมพิรามครับติดต่อเข้ามาได้ครับผม